สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีรอกมานำเสนออีกแล้วนะคะ รอกสองตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Daiwa Alpha เอส วี ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหมุนซ้ายมือนะคะ หนอบตกแต่งด้วยสีแดง หมุนแล้วนะคะ ลื่นนะคะ ไม่ขึ้นมือ อาจจะมีสากมือบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามการใช้งานมาแล้วนะ อันนี้ก็มีร่องรอยนิดหน่อยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เราปิดจบเงินผ่อนอยู่ที่ราคา ห้าพัน บาท ส่วนเงินสดนะคะ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะถ้าสนใจนะคะ ทักเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้รุ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นหมุนขวามือนะคะ ตัวนี้หมุนลื่นค่ะ ไม่ขึ้นมือ มีร่องรอยการใช้งานแล้วเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ปิดจบราคาเงินสดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทค่ะ ส่วนเงินผ่อนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะถ้าสนใจนะคะ ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ที่ Facebook แล้วก็ TikTok ธนพลใหม่เอี่ยมได้เลยนะคะ